ก่อไฟก่อไฟเอ๊ะได้เลิกได้ยามอีกแล้ววันนี้ สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมาทำกับข้าวอีกแล้วจ้า กำลังจะก่อไฟเด้อจ้าเด้อ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรให้ดู เดี๋ยวก่อไฟก่อนจ้ะ ก่อไฟแป๊บหนึ่งค่ะ กำลังจะติดละ ไฟลุกแล้วจ้า เราก็จะมาใส่ถ่านเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่ไปไม่ต้องใส่แบบ เราไม่ได้ใส่ถุงเนาะวันนี้เนาะมันเยอะโพด <laughs> ค่อยๆใส่จ้ะ ไฟกำลังติด บ้านพ่อแม่พี่น้องมีอะไรกินกันเนาะ ทำอะไรกินเนาะกับข้าวอะไรเนาะวันนี้เนาะ ยังไม่มีก็มากินด้วยกันได้อจ้ะเด้อ ทำไป <laughs> อืม เราก็จะมาตำเครื่องแกงด้วยจ้ะเด้อ มีใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็หัวข่า แล้วก็หอมจ้ะ หอมกระเทียมพริกสดจ้า เราก็จะเตรียมหั่นกันเลยด้วยจ้ะเด้อ อืม อืม หั่นตะไคร้แล้วเราก็ หั่นต่อไปก็คือหัวข่าจ้า อืม ใส่เยอะๆมันจะได้หอมสมุนไพรจ้ะ ใบมะกรูดค่ะ อืม อืม ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็หอม ก็ได้ตำง่ายนะจ๊ะเนาะ อันนี้กระเทียมจ้ะ ใส่ลงไปเลย พริกสดสีแดง เราไม่ใช่พริกแห้งนะจ๊ะเด้อ เราใช้พริกสดเอาวันนี้ นะเราจะมาเตรียมตำเลยจ้ะ นี่จ้าปลาทับทิมนะจ๊ะเด้อได้มาตัวหนึ่งจ้ะเราก็จะมา หั่นมาบั้งกันเลยเด้อ นี่จ้าเราก็จะหั่นบั้งสวยๆด้วยจ้ะเด้ออ้วนจ้ะ ตัวนี้อะเกือบโลจ้ะ ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า เราก็จะมาเตรียมปรุงรสกันเลยเด้อจ้ะเด้อน้ำตาลจ้ะ ใส่สักหน่อยค่ะกะปริมาณ <laughs> เดี๋ยวมันจะหวานเกิน แล้วก็ผงชูรสจ้า สองช้อนโยเกิร์ตจ้ะ ซอสฝาเขียวด้วย แล้วนี่ครึ่งช้อนจ้ะ ไม่ต้องถึงครึ่งดีแล้วจ้ะเด้อจักสองช้อน ชาก็ได้เด้อ แล้วก็ซอสจ้ะ ซอสฝาเขียวกะปริมาณเลยจ้ะไม่ต้องแบบ เอาให้เป๊ะๆเนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อความแบบหอมไปอีกขั้นตอนหนึ่ง อ่าเราก็จะมา ใส่ถุงมือแล้วจ้ะเด้อขั้นตอนนี้ นี่เราปรุงเครื่องแล้วนี่แล้วก็ได้ประมาณนี้แล้วจ้ะเด้อเราใส่เครื่องใส่อะไรลงไปแล้วเราจะมาขยำรวมกันเลยจ้ะ แต่ขั้นตอนนี้ต้องใส่ถุงมือด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแสบมือจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง คลุกเข้าให้เข้ากันด้วยจ้ะเด้อ ใส่ให้ครบ ใส่คีบใส่อะไรให้เรียบร้อยด้วยจ้ะเด้อ มันจะได้หอมสมุนไพร แล้วก็ยัดท้องเลยจ้ะ ยัดท้องมันเลย ขั้นตอนนี้เราจะมา ลองฟอยล์นะจ๊ะเราก็จะมาฉีกฟอยล์จ้ะ ฉีกประมาณนี้ แล้วก็พับด้วยจ้ะเด้อพับฟอยล์ลงมาด้วย อืม แล้วเราก็ ทำให้ แบบ ฮักๆขึ้นมาแล้วจ้ะ ฮักๆขึ้นมาอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ เราได้ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็จะมา เอา ใบมะกรูดกับตะไคร้รองลงไปเลยจ้า ยาวเลย แล้วก็เอาปลาลงเลยจ้ะ นี่ค่ะเอาปลาลงเลย แล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศค่ะที่ว่าติด อยู่ด้วยจ้ะเด้อนะ ยัดท้องยัดอะไรให้เรียบร้อยจ้ะนี่ แล้วเราก็จะมาโรย หอมกะตั้งฉ่ายเลยจ้ะ นึ่งไป ยี่สิบห้านาทีแล้วเราค่อยมาดูกันจ้า น้ำเดือดแล้วเด้อเอาเดี๋ยว เอาใหม่ น้ำน้ำเดือดแล้วเด้อเด้อจ้าเด้อแล้วเราก็จะมาใส่ปลานึ่งของเราเลยจ้า แล้วเราก็จะปิดด้วยฝาหม้อจ้ะนี่ แล้วอีกยี่สิบห้านาทีเราค่อยมาดูกันจ้า สุกแล้วค่ะได้ที่แล้วค่ะเนื้อเปื่อยแล้วจ้ะนี่ โอ้เนื้อปลาฉ่ำๆเลยจ้ะ เห็นไหมมันเป็นควันนะจ้ะเนาะ เนื้อปลาฉ่ำๆเลยจ้า กำลังสุกน่ากินเลยค่ะ เป็นไงคะ ปลานึ่งสมุนไพรพี่อั๊วะพาแซ่บค่ะสมุนไพรเน้นๆเลยจ้าน่ากินจ้า